สำหรับเย็นวันนี้นะครับ เราก็มีงานให้ทำอีกแล้ว แล้วก็ต้องรีบรีบทำด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมืดค่ำ เวลาปกติก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็น ทุเรียนนะครับที่เรา แช่น้ำไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มงอกแล้ว นี่จะเป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวเอาเอาไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวเทชุดนี้ออกมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นเม็ดของทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเม็ดเขาใหญ่มาก ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมต้นเขาเจริญงอกงามดีนะครับ ต้นเขาจะแข็งแรงครับ เพราะว่าเขาจะมีอาหารนะครับสะสมไว้เยอะมากนะครับ ต้นเขาแข็งแรงมาก เราก็เลย จะไปเสริมรากนะครับ นี่ก็เริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเสียบไว้นะครับที่ ต้นทุเรียนของเรานะครับ เป็นกบชายน้ำนะครับสองต้นยังไม่ไปไหนมาไหนเลย เดี๋ยวนี้ไว้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวนี้แช่ไว้ก่อน เอาแค่ หกเม็ดครับ หลุมละสามนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น หลงลับแลนะครับ เม็ดเล็กมาก เนื้อเขาอร่อยมากครับ เป็นคิมมี่เลย อันนี้ยังยังไม่งอก เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโผล่มาหน่อยก่อน เดี๋ยวจะไปลงดินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไป เสียบที่ต้นของกบชะน้ำนะครับ ก่อนไปนะครับก็มี เปลือกมังคุดนะครับ เดี๋ยวเอาไป ก็เปลือกมังคุดนะครับ ไปเทรวมๆกันไว้นะครับ เป็นน้ำหมักนะครับ เปลือกมังคุด โอ้ยลืมมีด ต้องทำอย่างไวแล้วครับวันนี้ มืดมาแล้วฝนมาแล้วครับ นี่ก็แวะเทเปลือกมังคุดก่อนนะ นี่ต้องทำแบบเร็วเลยครับตอนนี้ ยุงก็เริ่มกวนแล้ว เวลาเราซื้อมาทานนะครับเราก็เอามาเทรวมๆกันไว้นะครับ เป็นน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาน้ำตาลมาเทอีกหน่อยฟองเริ่มขึ้นแล้ว ที่เห็นนะครับก็จะมีต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ที่ มันขึ้นเยอะนะครับแล้วเราก็ตัด ตัด ทิ้งนะครับมันกองกองไว้แล้วก็เอามาหมักใส่รวมเข้าไปเลย น่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่ามันป้องกันแมลงได้ สำหรับ พวงนี้ก็หมักเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานได้เลย สีก็จะเข้มข้นเลยครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน กระถางนี้ก็เอาไปด้วยนะครับไป ใส่ดินมาปลูกนะครับ ใส่ดินมาเพาะเม็ดทุเรียนเรา นี่ครับ พี่กบเรานะครับ ไม่คิดจะไปไหนมาไหนแล้วนะครับ แปดเดือนเข้าไปแล้ว อยู่แค่นี้ สองต้นนะครับต้นนี้ด้วย ดูอาการล่อแร่นะครับเนี่ย แต่ยังไงแล้วก็ต้อง เอาเม็ด พื้นบ้านนะครับมาเสียบไว้สามสามต้นนะครับสามสามเม็ด เดี๋ยวฤดูกาลนี้หมดนะครับ มะม่วงโชคอนันต์นี้ กิ่งนี้จะต้องตัดตัดออกแน่นอนแล้วก็มะม่วงเขียวใหญ่ มันล้ำล้ำมาเยอะครับ ต้นใหญ่มาก ดกทุกปี นู่นก็เป็น หนามดำนะครับที่เราปลูกเพิ่มเมื่อวาน มาปลูกตอนเย็นเหมือนกัน ปลูกแบบ ตัดตูดครึ่งถุงนะ ต้นนู้นด้วย ต้นนู้นวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ ต้นนี้วันที่สิบห้านะครับสิบห้าเมื่อวาน ห่างกันสองสัปดาห์ ยังไม่ได้กางแสนให้เขาเลย เดี๋ยวมาทำต้นนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมืดนะ ยุงก็เริ่มมาแล้ว นี่ยังพอมีหวังนะครับแต่ต้นนู้น ไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่ต้นนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเหมือนกัน พอมีหวังครับต้นนี้ ไม่ไปไหนมาไหนเลย เจ็ดแปดเดือนแล้ว เอาหญ้าออกให้เขาก่อน ไม่รู้แล้วว่าจะโตหรือไม่โตนะครับ แต่เราก็เอา เม็ดพื้นบ้านนะครับเสียบเสียบไปเลยเสียบรอไปเลย ถ้าเขาตายก็เอาต้น ถ้าเขาตายนะครับก็เอา ต้นใหม่มาปลูกปลูกแทน แล้วก็เตรียมเสริมรากครับเอาต้นพื้นบ้านนะครับ ปลูกไปข้างๆหญ้ารกมากช่วงนี้ ยังไม่มีเวลาตัดเลยเพราะว่าเครื่องตัดหญ้า พังมาสองสัปดาห์แล้วครับ ซ่อมก็ยังไม่สำเร็จเลย สั่งซื้ออะไรอยู่ สงสัยจะได้ซื้อใหม่หรือเปล่า สำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นหมอนทองนะที่เรา พอเม็ดพื้นบ้านไว้นะครับ ทีแรกก็อย่างเงี้ยเนี่ยต้น ต้นนี้นะครับทีแรกก็เป็นลักษณะ เหมือนกบใช้น้ำสองต้นนั่นเลย ไม่แตกครับไม่แตกแล้วก็ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ พอดีว่าเขามีกิ่ง กิ่งใหม่แตกขึ้นมานะครับกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยทีแรกแตกขึ้นมาเล็กๆอย่างนี้ แต่เราก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับเราก็เลยเอา เอาต้นพื้นบ้านนะครับมา มาเสียบนะครับมีเม็ดนะครับแล้วก็เสียบไว้สองต้นต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ ขุดไปปลูกใหม่นะครับแต่ว่า ต้นที่เราทาบกิ่งของหมอนทองไปนะครับ รู้สึกว่า ยอด ยอดที่เราทาบกิ่งไปจะตายนะครับ ก็ก็เหลือแต่ต้นต้นต่อต้นต่อยังไม่ตาย เขาจะ แตกใบ เขาจะแตกใบออกมาใหม่ ก็เลยใจชื้นนะครับเดี๋ยวต้อง ไปดำเนินการต่ออีก เนี่ยสองกิ่งนี้ ยังต้องพิจารยัง ยังต้องพิจารณานะครับว่าจะเอากิ่งไหนไว้นะครับเพราะว่ากิ่งนี้ก็อวบดีมากกิ่งนี้ก็สวย ออกเป็นสองกิ่งเลย เดี๋ยวไว้ก่อน มาตามต้นนี้กัน ดินก็ร่วนซุยดี ดินก็ร่วนซุยดี ดินก็ร่วนซุยดีนะครับนี่ เราเอา เอาปุ๋ยเศษอาหารนะครับมาใส่ ร่วนซุยดีมากครับแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมเขาไม่ค่อยแตก ทำไมเขาไม่โตใบ ยังเหลืองๆอยู่เลยทรงๆอยู่เลย ไม่รู้ละเราก็ เอาเม็ดนี้ เสียบไว้ด้านข้างเลยดีกว่า สามมุมเลย เจอรากเขานะครับ รากเขาก็เดินดีแต่ทำไม ทำไมมันไม่โต ไม่แตกเลยหรือว่ามันจะทรงๆ ครับสามจุดเลยเดี๋ยว ไปต้นนู้นอีก นี่ครับดินก็ดีมากครับร่วนมากเลยมีไส้ดงไส้เดือนเห็นไหม แต่ก็แปลกนะครับว่า ทำไมมันไม่ค่อยโต แปดเดือนแล้ว ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย เอาต้นพื้นบ้าน เสียบไว้นะครับไว้สำหรับ เสริมรากนะครับ เล่นมือเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อย สำหรับค่ำวันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมืดค่ำพอดี ฝนก็ เริ่มตั้งเขามาแล้ว เดี๋ยวไปเอาดินต่อ เอาไปเพาะเม็ดทุเรียนเรา สำหรับค่ำวันนี้ก็โอเคครับ เสร็จพอดี มืดพอดี เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ